สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะ เอาก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวแพรวพาไปคือเก่านะคะ พี่น้องก็มาพบมาพ้อกันอีกตามเคยคือเก่าละค่ะ เอามื้อนี้กับพิกัดเก่าเนาะค่ะโคกมันซับมงคลคือเก่าแล้วเนาะค่ะอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิเนาะค่ะก็มาพบพ้อกันในวันศุกร์ที่ 21 เดือน 7 พ.ศ. 66เนาะค่ะพี่น้อง เอาคนละค่ะเขาไปรุ่นไปตามกันเรื่อยๆคือเก่านะคะ ว่าแพรวสิมีความหมานมาฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นเห็ดอีหยังแน่เนาะค่ะคนละค่ะเขาไปรุ่นไปตามกันทางในเรื่อยๆเลยเนาะค่ะไปค่ะ เห็ดกอดอกแรกในคลิปของเฮาเนาะค่ะพี่น้องเอามือนี้เปลี่ยนมีดแน่จากน้อยเนาะค่ะ ดอกที่สองค่ะ เอานี่เนาะค่ะเห็ดชุดแรกของแพ้วเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าแพ้วก็บ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเลยเนาะค่ะเฮาก็มาถ่ายเอาเห็ดกอเป็นสองดอกแรกเนาะค่ะเนี่ยค่ะ เห็ดกอดอกนี้งามๆค่ะ นี่ เอานี่เนาะค่ะผู้ร่วมเดินทางของเฮามื้อนี้ค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
เอากระเซบ้าวอีดเก็บเห็ดหน้าขาวเนาะค่ะ หลายดอกบ่
หลายอยู่ เอา ได้ละ
มีอีกดอกหนึ่งค่ะ เห็ดกออีกดอกหนึ่งค่ะ ดอกนึงค่ะ อันนี้เป็นเห็ดกอบางนะคะ กอบางดอกใหญ่ค่ะ เห็ดดอกนี้อยู่ในโกนไม้พี่ค่ะพี่น้อง ว้าหักค่ะ เห็ดนาขาวค่ะ เห็ดนาขาวค่ะ เบิ่งความแห้งความแล้งเนาะค่ะ เห็ดนาขาวดอกนี้งามงามค่ะ เบิ่งดูค่ะ มันเห็ดอีหยัง โอ้ กินบ่ได้ค่ะ เห็ดเบี้ยเนาะค่ะ เห็ดถ่านค่ะ เนี่ย อยู่เป็นจุ่มเลยค่ะ จักสิเอาได้บ่ส่ำใดเนาะค่ะ พี่น้อง จักสิเอาได้บ่ เอาได้อยู่เนาะค่ะ ดอกแข็งดีอยู่ นึกว่าสิเอาบ่ได้ จั่งซี้ล่ะค่ะ เห็ดถ่านถ้าแล้งเนาะค่ะ มันสิเป็นทรงนี้ล่ะพี่น้อง แต่ว่าก็เริ่มเฒ่าคักแล้วเนาะค่ะ แต่ก็เอาไปล้างแกงได้อยู่ค่ะนี่ ดอกงามเลย นี่ก็แม่นค่ะ เห็ดอะไรอีกดอกหนึ่งงามๆเลยค่ะ ดอกนี้แหย่อยู่กับต้นไม้น้อยเนาะค่ะ ออกเป็นหมู่ดีดีนะคะ เห็ดหุ่มนี่ เห็ดถ่านค่ะ ดอกนี้บ่ต้องตัดขายากเลยค่ะ เดี๋ยวขามันหักออกมาแล้วเนาะค่ะ แดงจ้ายวายอยู่เนาะค่ะ งามคักดอกเนี่ย กะต่ามีแต่ผักปลูกแล้วค่ะ ดอกนี้บานปึ้งซึ่งเลยค่ะ เจออีกแล้วค่ะ ดอกงามๆเลยค่ะ โอ้ ปาดขาเลยเนาะค่ะ ดอกนี้ก็งามค่ะ เห็ดกอบางหรือว่าเห็ดกอซ้ำค่ะ ดอกนึง เห็ดหน้าขาวค่ะ จะแม่นค่ะ โอ้ อยู่นี่สามดอกเลยค่ะ ดอกนี้ก็แดง งามงามค่ะ จ้าพี่น้อง ก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของแพรวแล้วนะคะ แพรวก็สิมาสรุปผลงานให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเลยนะคะ เอา นี่ละค่ะ ผลงานของเฮามื้อนี้ ได้เคิ่งกะต่าอยู่นะคะ บ่หมานปานใดนะคะ สองคนเด้อค่ะพี่น้องเนี่ย กับบ่าวอีทเนาะค่ะ ก็ได้มาเป็นเห็ดหน้าขาว เห็ดกอ เห็ดถ่านเนาะค่ะ เห็ดหน้าแหล่ เห็ดรวมหลายๆชนิดแล้วเนาะค่ะ ขนาดเห็ดเผิ้งมื้อนี้ก็ยังบ่เห็นเลยเนาะค่ะพี่น้อง เห็ดกอก็ห่างๆเนาะค่ะ หม่องละดอกสองดอกไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็ย่างไกลเติบเนาะค่ะ เนี่ย อันนี้เฮาก็มาเอาพี้ค่ะ ถอยรถกลับมาเอาพี้ วนมาเอาพี้เนาะค่ะ จั่งได้เห็ดกอเนาะ มื้อนี้ห่างคักอีหลีค่ะพี่น้อง บ่ทันคนมาไต่เนาะค่ะ เพิ่นมาไต่หนีจากเบิดเนาะพี่น้องเนาะ ขนาดเห็ดห่างๆปานนี้เพิ่นก็มาไต่กันอยู่ล่ะค่ะ เพราะว่าผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนคือว่าล่ะค่ะ เนี่ยเห็ดเฮาเนาะค่ะเนาะ เอ้า แพรก็ว่าแพรสิหยุดไว้จักมื้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เว้นไว้จักมื้อแน่เนาะค่ะ ให้เห็ดมันใหญ่แล้วเฮาค่อยมาเจาะเบิ่งใหม่เนาะค่ะ ถ้าบ่เว้นบ่หยุดมันไว้หลาย มันก็มาหาซ้ำซากหลาย มันก็บ่ได้นี่ล่ะค่ะ ได้คือเห็นนี่เนาะ ขนาดเห็ดหน้าขาวก็ห่างคักห่างแน่แล้วค่ะ เอาหยุดจักมื้อเนาะพี่น้องเนาะค่ะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้แพรก็สิพอไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำแน่เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ